สวัสดีครับโอเล่ปาร์ค channel ครับกับวิถียูทูบบ้านะครับก็ วันนี้ก็มานำเสนอคลิปดีๆมีสาระนะครับกับ เครื่องยนต์หรือรถยนต์ของเรานะครับวันนี้จะเอาสาระอะไรมาแนะนำ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับก็ จะพามา ลบไฟเตือนกรองโซล่าของ วีโก้ นะครับ วีโก้ หรือ Fortuner ก็น่าจะทำได้วิธีเดียวกันนะครับวันนี้สำหรับใครที่ทำไม่เป็น ทำง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะพามาทำซึ่งผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับแต่ว่าผมก็ เคยมีประสบการณ์ในการทำก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับโอเคครับ ฝากทุกคนกดติดตามกดถูกใจ ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการทำง่ายๆครับผมไป โอเคนะครับทุกคนก็นี่คือไฟที่มันโชว์นะครับก็จะเป็นไฟเตือนของกรอง น้ำมันโซล่านะครับ กรองโซล่านะครับ ปัจจัยที่มันจะขึ้นก็มีอยู่2ปัจจัยหลักๆนะครับก็คือว่าอาจจะมีน้ำเข้าไปในกรองโซล่านะครับ แล้วก็2ก็จะเป็นพวก ตะกอนนะครับที่จับอยู่บนกรองโซล่าทำให้กรองโซล่า ทำงานได้ไม่ดีนะครับหรือว่ามันจะขึ้นเป็นสีดำจากสีขาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน กรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าไฟมันยังโชว์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพามา ดูวิธีการลบไฟ ง่ายๆแล้วก็ทำไปด้วยกันได้ครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็สตาร์ทรถติดนะครับแต่ว่าไฟมันยังไม่ดับนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดับนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราจะปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องปิดสวิตช์นะครับ เราจะปิดเครื่องปิดสวิตช์นะครับโอเค พอปิดเครื่องเสร็จนะครับเราก็จะไปข้างนอกนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาถอด นี่คือกรองโซล่านะครับซึ่งผมก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาถอดกดตัวนี้แล้วก็ดึงนะครับ ปึ๊บ โอเค หลุดออกแล้วนะครับ เราก็จะไป ต่อไปเราก็จะไปเปิด สวิตช์ขึ้นนะครับปึ๊บ ยังขึ้นไฟโชว์อยู่นะครับยังขึ้นไฟโชว์ทุกอย่างติดปกตินะครับ ไฟโชว์ขึ้นอยู่นะครับไปต่อครับ แล้วเราก็จะมาเสียบปลั๊กนี้เข้ากลับคืนไปนะครับทุกคน ปึ๊บ ลงล็อกเรียบร้อยนะครับ มาดูกันซิว่าไฟเราจะหายหรือเปล่านะครับ แทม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  อ้าวหายแล้วครับทุกคน หายแล้วนะครับไฟเราก็หายแล้วนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ ทุกอย่างปกติแล้วนะครับ นี่เปิดไฟอะไรก็ปกตินะครับ โอเคครับก็สุดท้ายแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะ ทำตามคลิปแล้วก็น่าจะทำได้ทุกคนนะครับก็ ทำไม่ยากครับ แต่ว่า บางคนอาจจะไม่เคยทำแล้วไม่กล้าลองทำลองทำดูครับไม่เสียหายครับ ก็สำหรับถ้า คนไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะหาสาระดีๆ มามอบให้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม